มดวิภาวีขอบคุณทุกกำลังใจในแมตช์กลับมาช่วยทีมหลังสูญเสียคุณพ่อ มดวิภาวีสีทอง นักวอลเลย์บอลหญิงชาวไทยของสโมสรฮุนไดฮิลสเตรททีมในศึกวอลเลย์บอลโคโววีลีกประเทศเกาหลีใต้ กล่าวขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาให้จากการสูญเสียคุณพ่อพิชัยศรีทองไปแบบกระทันหัน หลังกลับไปช่วยทีมเก็บชัยเหนือกิมชอนโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาสพร้อมคว้ารางวัล MVP ของเกมด้วยฮุนไดฮิลสเตรทมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลโคโววีลีกด้วยการพบกับคิมชอนโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาสซึ่งสามารถเก็บชัยชนะได้สำเร็จ 3-1 เซตและในเกมดังกล่าวถือเป็นการกลับมาลงสนามของมดวิภาวีหลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพของคุณพ่อและเกมนี้เธอสามารถคว้ารางวัล MVP มาครองสำเร็จและถือเป็นการคว้า MVP เป็นครั้งที่ 3 ในลีกของเธออีกด้วยหลังการแข่งขันลูกยางสาววัย 24 ปีได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมโดยเธอกล่าวขอบคุณแฟนๆสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้รวมถึงฝากข้อความถึงคุณพ่อผู้ล่วงลับด้วยก็ต้องขอบคุณทางฮุนไดมากๆเลยที่จัดการเรื่องทุกอย่างให้ขอบคุณมากๆค่ะก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะจะแข็งแกร่งและสู้ต่อไปขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือว่าคนที่อยู่เมืองไทยขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้มันช่วยทำให้หนูมีแรงผลักดันที่จะสู้ต่อไปค่ะก็ต้องทำตัวเองให้กลับมาให้ไวให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของฮุนไดฮิลสเตรทจะพบกับกวางจูเปเปอร์แบงค์ในวันที่ 12 ธันวาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ